ไขที่มาทำไมถึงเรียกรถโดยสารประจำทางว่า รถเมล์ ที่มาคำว่ารถเมล์มาจากไหน และเมื่อหลายสิบปีก่อนมีรถเมล์สีอะไรบ้าง ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุเล่าไว้ในผลงาน วันนี้ที่สุขุมวิท ถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่ในย่านถนนสุขุมวิท ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ และสอดแทรกอัตชีวประวัติของอาจารย์ธงทองนับเป็นบันทึกประวัติศาสตร์สังคมที่น่าสนใจไว้ว่า บริการขนส่งสาธารณะที่ได้รับความนิยมมากกว่ารถราง และยังมีชีวิตยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ได้แก่ รถเมล์ หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นทางการว่า รถประจำทาง ที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีพัฒนาการต่อเนื่องมาถึงยุคนี้ คำว่า รถเมล์ มีใช้ในไทยแต่ประเทศอื่นเรียกว่า รถบัส บัส ที่มาคำว่ารถเมล์มาจากคำภาษาอังกฤษว่า เมล ซึ่งความหมายดั้งเดิมหมายถึงการไปรษณีย์ สาเหตุที่คำว่า เม พ่วงอยู่กับรถกับเรือเป็นรถเมล์หรือเรือเมล์ อาจารย์ธงทองเล่าว่าเพราะเมื่อแรกมีการไปรษณีย์ในประเทศไทย มีการฝากถุงเมล์หรือถุงไปรษณีย์ไปกับรถและเรือเหล่านี้ คนทั้งหลายจึงพลอยเรียกรถหรือเรือที่ขนส่งพัสดุไปรษณีย์ว่ารถเมล์และเรือเมล์ไปด้วย แม้ทุกวันนี้รถเรือเหล่านั้นไม่ได้ทำหน้าที่ดังกล่าวแล้วก็ตาม แต่คำเรียกว่ารถเมล์ก็ยังเป็นที่เข้าใจกันทั่วไปว่า หมายความถึงรถที่วิ่งเป็นประจำเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง และมาตามกำหนดเวลาเช่นทุกสิบนาทีทุกครึ่งชั่วโมงเป็นต้น ข้างต้นน่าจะพอเป็นคำตอบที่มาคำว่ารถเมล์ไปพอสมควรแล้วรถเมล์สมัยก่อนมีสีอะไรบ้าง อาจารย์ธงทองเล่าว่าตั้งแต่เริ่มจำความได้จนเติบโตเข้ามหาวิทยาลัย รถเมล์ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสีสันอย่างมากและเป็นกิจการเอกชนต่างเจ้าของกันทั้งสิ้น ซึ่งแต่ละบริษัทก็จะใช้สีแตกต่างกันไป อย่างรถที่ชาวบ้านเรียกชื่อกันว่า รถเมล์พีระ เป็นรถเมล์ที่วิ่งประจำทางระหว่างเตาปูนกับสุรวงศ์ ใช้หมายเลขประจำทางเลขหนึ่งหกและเป็นรถเมล์สีฟ้า ชื่อ พีระ ที่ต่อท้ายคำว่ารถเมล์ไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทรถเมล์แต่อย่างใด หากแต่เป็นพระนามพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชเจ้านายนักขับรถแข่งผู้มีชื่อเสียงระดับโลกของเมืองไทย รถยนต์ที่ท่านทรงใช้ขับแข่งขันเป็นประจำคือ สีฟ้าและเป็นสีฟ้าที่ไม่เหมือนสีฟ้าอื่น ชาวบ้านจึงเรียกว่า สีฟ้าพระองค์พีระ เมื่อรถเมล์สายหนึ่งหกนำสีฟ้าดังกล่าวมาใช้จึงเรียกกันว่า รถเมล์พีระ ยังมี รถเมล์ขาว ที่อาจารย์ธงทองเล่าว่า รถเมล์ของบริษัทหนึ่งที่มีกิจการใหญ่โตมากที่สุดในยุคนั้น ได้แก่รถเมล์ขาวของ บริษัทนายเลิศจำกัด ซึ่งเป็นกิจการของพระยาภักดีนรเศรษฐ์คนเดียวกันกับที่จัดสรรที่ดินขายให้คุณปู่ของผมดังที่เคยเล่ามาแล้วนั่นเอง กิจการของท่านมียี่ห้อสัญลักษณ์เป็นรูปคล้ายขนมกง คือเป็นวงกลมแล้วมีกากบาทอยู่ตรงกลาง บางทีก็มีผู้เรียกตรานี้ว่าตราโปสี่ประตู อธิบายต่อไปว่าหมายถึงพรหมวิหารสี่ ได้แก่เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาซึ่งเป็นคุณธรรมที่ผู้เป็นเจ้าของบริษัทยึดถือเป็นสรณะ กิจการของรถเมล์ขาวมีหลายสายวิ่งให้บริการแทบจะทั่วทั้งพระนคร รวมทั้งรถหมายเลขประจำทางสายแปดที่วิ่งระหว่างสะพานพุทธกับลาดพร้าวก็เคยเป็นกิจการรถเมล์ขาวมาก่อน และแต่ก่อนก็ขับรถได้สุภาพเรียบร้อยปลอดภัยตามมาตรฐานของบริษัทนายเลิศเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีรถสีน้ำตาล
โอ้เจ๋วเจ้าบาทเจ้าบาท
เรียกว่ารถเมล์สิริมิตรเป็นรถสายสี่เก้าวิ่งระหว่างเตาปูนกับโรงพยาบาลกลาง
เจ้าบาทนี่ แปดชิ้นเหรอ เออ ฮะ
รถเมล์สีเขียว คือรถเมล์สีนคร รถเมล์สีฟ้า
ฮะ
ของรสพสายสองสองวิ่งระหว่างถนนตกกับกล้วยน้ำไทยรถสายนี้มีสีประจำรถคือสีฟ้าแต่เป็นสีฟ้าที่สว่างกว่าสีฟ้าพีระ
เอ อพี่นา ฮะ ค่าน้ำมันรถเหรอ โอเคครับ
รวมทั้งรถเมล์สีน้ำเงินคาดขาว
คราวนี้แหละมัน
คือรถเมล์บุญผ่องมาจากชื่อของนายบุญผ่องสิริเวชพันธ์ผู้เป็นเจ้าของกิจการในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนายบุญผ่องได้เสี่ยงชีวิตช่วยเหลือฝรั่งเชลยสงครามให้รอดตายจากการทำงานหนักในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะได้เป็นจำนวนมาก
หงายจะตีหัวมัน เนี่ยมันยัดอะไรใส่ลูกสาวผมเนี่ย
ปัจจุบันแม้จะมีรถไฟฟ้าเป็นโครงข่ายคมนาคมสาธารณะ ที่ขยายเส้นทางครอบคลุมจุดสำคัญแทบจะทั่วทั้งกรุงเทพมหานครและพื้นที่ชานเมือง แต่รถเมล์ก็ยังได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลาย ด้วยค่าโดยสารที่ย่อมเยากว่า แม้ต้องแลกด้วยเวลาบนท้องถนนไปบ้างก็ตาม